ไอ้ตัวดำมาสวย ต้องจับเข้าเนี่ย
อืม
มันออกมาแล้วมันจะออกไปข้างนอก กลัวรถทับอ่ะ
ก็ใช่เลย ไอ้ตัวเนี้ยผมดักได้ไอ้เนี่ยไอ้ขาวเนี่ยนะ เดี๋ยว
ไอ้ขาวนั่นก็สวย
ไอ้ขาวดำเนี่ยเอาไปตัวนู่นไอ้ดำตัว น้ำตาลตัวเดี๋ยวไปสามตัว พอดีข้างบ้านเขาจะขอตัวไง เลี้ยงไว้ที่บ้านสองตัวก็พอ
เอาไปเลี้ยงมันดีๆอะดี
อืมพ่อบ้าน พี่ชายมันอยู่ไอ้โต้งมันอยู่บ้าน
มันปีน มันออกมามันปีน
อืม ก็มันโดดได้แล้วอ่ะ
มันโดดได้แล้ว กลัวออกไปถนนเดี๋ยวรถทับ
หมาไอ้รถล่ออีก
เดี๋ยวให้เจ้าของมาแล้ว เอาข้าวให้มันแล้วก็ หาวิธี ว่าจะใส่ห้องนู้นอ่ะห้องส้วมอ่ะ
นี่ก็ได้เดี๋ยวกรงกั้นแทนไง
ฮะ
เอากรงกั้นแทน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำให้ก็ได้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็ไปแล้วสองสามตัว
จะหาเหล็กมากั้นมีไหม
เนี่ยเอากรงเนี่ยเอากรงเนี่ยนอน นอนยาวพอดี
เออนอนนอนยาวได้
ใช่ป่ะนอนยาวพอดี
อืม
มันก็อยู่ในนี้แล้วโดดไม่ได้นะ
ว่าจะใส่ห้องส้วม
ในห้องเลยอ่ะมันจะนั่นไปเลย
นู่นห้องส้วมนู่น หลังบ้าน
อ๋อไอห้องนู้นน่ะนะ เดี๋ยวลอง
ให้มันนอนก็ได้นอนกองยาวนี่ก็ได้นะ จับมันนอน
ไม่นอน นอนตรงนี้ก็ได้แล้วเอากรงยาวนอนขวาง
อืมใช่ ถูกเลย มันจะได้ไม่ไปไหนอ่ะ
อืมแล้วก็วนอยู่ในนี้แหละ
คือมันเริ่มออกแล้วมันโตแล้วมันเริ่มออก
มันโตละ
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็วิ่งไปทางนู้นนะรถทับเลยแย่
อืม ไอตัวนี้ตัวผู้โอ้ย เออตัวผู้พอดีน้ำตาล เดี๋ยวน้ำตาลในอ้วนในขาวไอ้ดำมา